สวัสดีนะคะทุกคน เปิดคลิปมาวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำคลิปงานวันเด็กนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ที่โรงเรียนน้องนีออนนะคะ เขาจัดกิจกรรมนะคะ งานวันเด็กนะคะ ก็เรียนเชิญประมาณเริ่มต้นงานเนาะ ประมาณตี 12 เนาะ ถึงเดี๋ยวมุกอ่ะ อันนี้แม่คีตาเนาะ เป็นครีเอเตอร์เนาะ เขาเรียกอะไรอะ เริ่มต้นให้ผู้ปกครองเข้าไปประมาณตี 12 เนาะ แต่เราอ่ะเดี๋ยวต้องไปแต่งหน้าให้ลูกนะคะ ก็ไปประมาณตี 11 กว่าเนาะ เพราะหว่างจะแต่งให้เสร็จเนาะ หว่างจีดับให้เสร็จก็มันอาจจะนานนะทุกคนนะ พักเรื่องวัวชนก่อนนะคะ เดี๋ยวเรา คือช่องมุกสตูลรีวิวที่ว่ามีวัวชนนะ มุกอาจจะทำเป็นแบบรีวิวทั่วไปเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอย่างงงว่า เฮ้ย ไซมาทำเป็นคลิปแบบนี้นะ คือทำปนกันนะคะ เพราะว่าถ้าทำแต่วัวชนนะคะ บางทีแล้วนะคะ มุกเองก็ไม่ได้ไปถ่ายที่บ้านแม่พี่สองเนาะ ถึงถ้าเกิดว่าผสมผสานกัน เพจมุกอาจจะปลอดภัยเนาะ เพราะว่ามุกอะทำแบบวัวชนอย่างเดียวเลย ถึงมันขึ้นแจ้งเตือนนะเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ขออนุญาตจากคลิปนี้เลยละกัน แล้วก็สวัสดีเดือนแรกของปี พ.ศ. 2567 นะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปแลงานวันเด็กกันนะคะ ว่าเฮ้ย จะยังไงนะคะ แล้วแต่งเป็นไหมนะคะ แต่งตัวให้ตัวเองอะแต่งเป็น แต่งหน้าตัวเองแต่งได้ แต่จะแต่งให้เด็กเนี่ย ไม่รู้แต่งได้ไหม มันแต่งยากนะ เดี๋ยวเราไปแลกันนะคะ ประมาณตี 12 นะคะ ตอนนี้ประมาณตี 10 เลยเนาะ ตัวเดี๋ยวตี 11 ถึงมุกค่อยแล มุกค่อยไปแต่งให้เด็กนักเรียนเนาะ แต่งหน้าให้ลูกสาวกับเพื่อนมันนี่ แค่นี้แหละ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่โรงเรียนเลย นี่นะคะทุกคน บรรยากาศการจัดงานทางโรงเรียนนะคะ ก็จัดให้เด็กนะคะ มีความสุขนะคะ อันนี้นะคะ รอน้องนีออนกินข้าวเสร็จนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแต่งหน้า ลึงแต่งไม่ใช่เป็นนี่ นี่นะคะ เป็นของขวัญ เป็นขนมนะคะ มีของเยอะแยะเลยนะคะทุกคน แต่ว่าตอนนี้ยังดับไม่ได้ทีนะ พักเรื่องวัวชนนะคะ มาแลกิจกรรมทางโรงเรียนครูมหาประชารัฐนะคะ จัดให้เด็กๆ เนาะ อันนี้คนยังไม่เริ่มมาทีนะ เพราะว่ามุกอาจจะแต่งหน้าให้เด็ก ให้ลูกเนาะ ก็เลยขอมาก่อน นี่ก็จะเป็นคุณครูนะ ค่ะก็แต่งหน้าให้น้องนีออนแล้วก็ น้องๆอยู่นะคะ
ไอ้นีออนแล้วก็พูดเลย
นะครับปื๊ดเลย อันนี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะแบบ
พี่นะครับ พี่นาเนี่ย
ขึ้นเวทีนะคะ เราก็ต้องเตรียมพร้อมก่อนเนาะ
นะฮักแหละ แต่มีออนเต้นเหรอหนูไม่ได้เต้นนะ
นี่แต่งหน้าให้เด็กเสร็จเลย เด็กสู้แล้วแต่ว่าแต่งหน้าปั๊บสู้เลย อันนี้แต่งหน้าเสร็จแล้ว
อ่ะ
นี่แต่งหน้ากันเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเลยบรรยากาศของฟัน
อนุบาลสองไปเข้าแถวที่ครูฟ้าค่ะอนุบาลสองเราพร้อมแล้วอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นกล้องฟันนายเด็กๆนะคะ
ยินดีต้อนรับครูเพ็ญศรีนะครับ
เยอะมากเลย
สวัสดีค่ะครูพรศร
อ๋อคุณสมศรีคุณเพ็ญศรี
ี สวัสดีค่ะ
พรศรีพรศรี
วันนี้เรามีครูพรศรีมานะคะ อนุบาลสองห้องครูนุชมาหาครูฟ้าเลยค่ะ อนุบาลสองห้องครูนุช อนุบาลสองห้องครูนุชใช่ไหม เตรียมเลยเตอ นะ อนุบาลสอง
อนุบาลสองครับเดี๋ยวเราจะจัด
เราจะจัดแถวแล้วนะคะ
เราจะจัดแล้ว
เออ โอเค อนุบาลสองสองแถวก่อนเร็ว อนุบาลสามมาหาครูฟ้า
อนุบาล น้องอนุบาลสาม
อนุบาลสามมาหาแม่เลยลูกมา
ปหนึ่ง พี่ปหกพี่ปหกช่วยจัดน้องหน่อยช่วยจัด
พี่ป .6
เดี๋ยวเรามาแลโซนของกินกันมั่งนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่เดี๋ยวมาแล นี่ก็จะเป็นป้ายที่พ่อ ทำไว้นะคะ
เรียนป.5 ป.6 นั่งลงนะคะ
มาแลโซนของกินกันนะคะ
ตอนนี้นักเรียนบ้านกลุ่มห้าประชาแล้วนะคะ
ก็มีตั้ง
ไม่มีใครอยู่ที่ซุ้มของกินแล้วนะคะเราจะเริ่มพิธีเปิดกันแล้วนะคะถ้านักเรียนช้าการแสดงก็ช้านะคะให้นักเรียนทุกคนและกันที่มาพร้อมกันที่พิธีเปิดก่อนนะคะถ้านักเรียนไม่พร้อม
มียำอะไร ยำไก่ป๊อก คน เยอะมากเลย อันนี้ <laughs> โอ้ยนี่เป็นคุณครูนะคะคุณครูแจก
เปิดก็จะไม่เริ่มนะคะตอนนี้คณะคุณครูคณะผอ.พร้อมแล้วนะคะ
ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะคะ
ค่ะนักเรียนค่ะนักเรียนที่อยู่ซุ้มของกินนะคะให้กลับมาร่วมที่หน้าพิธีเปิดก่อนนะคะเดี๋ยวจะให้แม่ค้าหยุดก่อนนะคะ
นี่ ของกินเยอะมากเลย
มอเตอร์ไซ
มาดูช่
ค์จักรยานยนต์นะคะให้ผู้ปกครองนำไปจอดที่ป้ายประชาชน
องกินอันนี้กิน มีต่างยำแล้วก็ลูกชิ้นทอดนะนี่ลูกชิ้นทอด
เราถ้าเราเริ่มช้านะ
อันนี้ก็คือแจกเด็กๆแล้วก็ผู้ปกครองทุกคนนะคะ
งานมันก็ เลทไปเรื่อยนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นโซนน้ำ
ขอความร่วมมือนักเรียนด้วยนะครับนักเรียนด้วยพี่โตโตพี่โตโตนะครับ
เป็นโซนน้ำ ใต้วิดีโอลงช่อง ใต้คลิปลงช่อง นี่ก็เป็น อันนี้อบตเรานะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้ <laughs> อร่อยไหมคะ อร่อย อร่อย อันนี้ก็จะเป็นโซนไอศครีมนะคะ เดี๋ยวเราไปเล่โซนไอศครีมกันมั่งนะคะ อันนี้เป็นผู้ปกครองนะคะเอานำมาแจกนะคะ นี่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ลงช่องค่ะ ขออนุญาตถ่ายนะคะ นี่ ไอศครีมค่ะ โซนไอศครีม เอาแล้วเป็นไปกับใกล้อ่ะ ค่ะ เดี๋ยวไปกิน อันนี้ก็จะเป็นโซนเฟรนช์ฟรายขอถ่ายวิดีโอหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ไก่ป๊อป โซนผลิตไก่ป๊อป ถอดไม่ทันแล้ว นี่นะคะ คือกล้องออกมาแจกเด็กๆนะคะทุกคน ก็เยอะแยะเลยนะคะ แต่เดี๋ยวมุกก็ค่อยๆท้ายลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไอศครีมนะคะ ไก่ป๊อปลูกชิ้นนะคะ แล้วก็ยำนะคะ ก็เยอะเลย เดี๋ยวเรามาเล่เด็กเต้นกันนะคะ
แล้ว ท่านผอดูดีๆนะคะผอเนี่ย โกนเรียบร้อยแล้วนะคะ
และก็มีกิจกรรมจับลากแจกของขวัญให้เด็กนะคะ ก็จะมีเป็นรถถีบนะคะเป็นโบก
คุณหนึ่งตอนนี้อยู่ในมือคุณหนึ่งแล้วนะคะ
ติกน้ำนะคะผ้านวม
เด็กครับเด็ก
เด็กแน่นอนค่ะวันนี้เป็นเด็กค่ะ
นะคะ มีเยอะแยะเลยนะคะ แต่ที่พีคสุดนี่ก็คือเป็นรถจักรยานหรือว่า
ผู้หญิง ผู้หญิงผู้
ทำ
รถถีบนะคะ
หญิง
ประมาณ10คันนะคะ เราก็ลุ้นอยู่นะคะแต่ว่าไม่ได้น้องนีออนเลย
จะเป็นใครเอ่ย
แต่ว่า
นะคะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวก็
แต่ว่า
คือได้
คุณหนึ่งเนี่ย
ออ่างนำหน้า
ของเล็กๆน้อยๆนะคะก็มาแลกกันต่อนะคะ
ฉันที่เป็นออ่างนำหน้า
ใครนะใครนะ
อนุบาลนะครับ
อนุบาลนะคะ
เด็กหญิงสุชาดาศิริกุล จักรยานนะครับ
สุชาดานะคะสุชาดาสิริกุลว่ายาดาค่ะหนูยาดาขอบมา
ขอเสียงตบมือให้กับการแสดงชุด
วัยรุ่นฟันน้ำนมค่ะ
วัยรุ่นฟันน้ำนมนะครับ นะครับ
นะคะแล้วก็มีของรางวัลนะคะวันนี้ก็
มอบให้
ขอเรียนก็ <laughs> ซ้อมกันเหนื่อยนะคะซุ่มซ้อมกันหลายวันแล้ว
เดี๋ยวกับ ได้ข่าวว่าซ้อมมา3 อาทิตย์นะครับ
ใช่ค่ะนะคะ
นะครับ
ค่ะ
เต้นเลยไม่ต้องเกรงใจ
แปลว่าอะไรครับเสียง
เอาเร็ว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  เต้นเลยไม่ต้องกลัวเต้นเลย เร็วเร็ว
เอาเลยค่ะลูกเอาเลย
เต้นเลยเต้นเลย
ไม่มันก็ลุ่น
ใหญ่เอวเลยใหญ่ใหญ่เอวใหญ่เอว
เราก็แทง ถึงมันจะแพงเราก็แทงได้เพื่อคุณ เช่งมันทุกวันกับพอไม่มันเราก็ลุ้น ทำได้เพื่อคุณไม่ได้ลุ้นยอมแพ้ เช่งให้เตือน
นอนใหญ่ใหญ่เอว
นะพี่
ใหญ่เอว
เช่งให้เตือนเราใส่ขอสู้แล้วพี่ให้มันหมดเช่งให้เตือนแล้วไปยกล้อให้แล้วว่าเราสดแล้วว่าสุดที่ยอดทางเท้า
ใหญ่เอว
หลักกันไม่แต่วันนี้พี่ยังไม่สดแต่ว่ารถพี่ขึ้นไม่หดเรามาปลดกันแล้วเอาไม้ หลัก
ค่ะ
กันไม่แต่วันนี้พี่ยังไม่สดแต่ว่ารถพี่ขึ้นไม่หดเรามาปลดกันแล้วเอาไม้
เต้นเลย
เธอน่ารักยังไม่รู้อายุเธอไร บ้านอยู่ที่ไหนก็ไรขอเฟซได้ไหม
โยกเลยโยกเอว เอว เอว
แล้วทาวิเธอละเล่นกันไหม
ใหญ่เอวเลยจ้ะ
แต่บางทีหาไม้ไปที่น้องเออ
เออใหญ่เอวเลย
เช่งให้เตือนให้เพื่อนได้รู้ว่าเรา
เร็วเร็วใหญ่เลยใหญ่เลย
เช่งให้เตือนเราใส่ขอสู้แล้วทิ้งให้มันหมดเช่งให้เตือนแล้วไปยกล้อให้
ใหญ่เอวเต้นมันแรงกว่านี้ติ
แล้วว่าสุดที่ยอดทางเท้าหลับกันไม่แต่วันนี้พี่ยังไม่สดแต่ว่ารถพี่ขึ้นไม่หดเรามาปลดกันแล้วเอาไม้
เร็วเร็ว ตรงนี้ เออ
หลับกันไม่แต่วันนี้พี่ยังไม่สดแต่ว่ารถพี่ขึ้นไม่หดเรามาปลดกันแล้วเอาไม้ ว่าไปรถ ใส่พี่เบาไม่อยู่ให้ใบไม่ทำตามเกินก็คงไม่ตายบาปจริงที่ก็คงไม่แทงที่บาปเก่งก็คงจะแหกใส่พี่เบาไม่อยู่ให้ใบไม่ทำตามเกินก็คงไม่ตายบาปจริงที่ก็คงไม่แตกที่บาปเก่งก็คงจะแหก
เออ มันกินนุ่มเลยแกเดียวต้องมาแจก
ไม่สดแต่ว่ารถพี่ขึ้นไม่หดเรามาปลดกันเลยเอาไม้ หลักกันไม่แต่ไม่สดแต่ว่ารถพี่ขึ้นไม่หด
เต้นใหญ่เอ้ยแรงๆเลย
เรามาปลดกันเลยเอาไม้ หลักกันไม่แต่วันนี้พี่ยังไม่สดแต่ว่ารถพี่ขึ้นไม่หดเรามาปลดกันเลยเอาไม้ ว่าไม่รอด
และก็พาคลิปมาฝากแค่นี้นะคะก็สวัสดีวันเด็กนะคะ
เต้นเร็ว โยกเร็วโยกโยก